สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวคลิปนี้เป็นคลิปนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงนะครับก็จะมาพูดต่อพยากรณ์นะครับจากคำพยากรณ์ที่อาจารย์ได้พูดก่อนหน้านี้รู้สาเหตุแล้วว่าที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงจมสู่ใต้ทะเลอ่าวไทย นะครับเพราะสาเหตุอะไร นะครับอันนี้ก็จะมาต่อ EP สอง นะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนบนเรือหลวงสุโขทัยจะต้องได้รับความเป็นธรรมนะครับและในคลิปนี้นะครับตั้งหัวข้อว่าถ้าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยได้ไปออกรบกับอาริราชศัตรูถูกโจมตีจนเรืออับปางลงจะไม่เสียใจเลยแต่นี่อะไรแค่ล่องเรือตามภารกิจปกติแค่โดนคลื่นใหญ่ซัดจนเรือล่มนี่มันอะไรกันเรือรบนะครับไม่ใช่เรือเยี่ยมจุนนะเออเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับตรงกับชื่อคลิปรายการเลยหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริง นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของคำพยากรณ์ประกอบกับข้อมูลที่ได้จากสื่อก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับซึ่งได้โพสต์ในเพจนะครับเป็นเสียงจากลูกเรือหลวงสุโขทัยนะครับข้อมูลเนี้ยความจริงจะได้ปรากฏนะครับแต่ ตามชื่อช่องรายการเลยนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงนะครับเออแล้วก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ด้วยนะครับด้วยศาสตร์โหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวด้วยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับผู้การและประจำเรือ ยันทหารประจำเรือทุกนายทำดีที่สุด นะครับคืองี้อาจารย์บอกตรงๆถ้าเรือรบสุโขทัยไปออกรบกับข้าศึกอารีราชศัตรูต่อสู้อย่างเต็มที่จนเรือล่มมีทหารเสียชีวิตนู่นนี่นั่นจะไม่เสียใจเลยนะครับ แต่นี่อะไร ล่องเรือไป นะ ภารกิจปกติ นะครับ ดันมาล่มซะได้ ข้อที่สองนะครับ ถ้าไม่มีคนนอกขึ้นเรือมาต่อให้เรือล่มจะไม่มีคนตายนะครับเเพราะทหารเรือนะถ้าเขาฝึกในน้ำจริงๆอยู่บนเรือจริงๆนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าใช้คนให้ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาหรอกนะครับข้อที่สามข่าวสั่งการมาเร็วมากชูชีพเบิกไม่ทันนะครับเออนะข้อที่สี่สุโขทัยเข้าราชการทำงานในส่วนรับผิดชอบอ่าวไทยตอนบนของทัพเรือภาคที่หนึ่งกำลังพลทำงานหนักอ่อนล้าถึงขีดสุดทำงานหนักและเดินเรือหลายไม้ต่อเนื่องข้อที่ห้านะครับการสั่งกำลังพลไปร่วมพิธีโดยให้ไปกับเรือข้ามทะเลไปไม่ยอมจัดรถจากสัตหีบโดยคนสั่งเนี่ยไม่ได้คาดการสภาพอากาศใดๆเลยเรือได้รับคำสั่งขัดไม่ได้ข้อที่หกกำลังพลหน่วยนอกที่ไปกับเรือถ้าไปกับเรือหลวงกระบุรีอาจไม่มีใครตายแต่หน่วยบกออกกันช้าภาระเลยมาตกกับเรือหลวงสุโขทัยกระบุรีออกไปก่อนข้อที่เจ็ดเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ในการเข้า ราชการช่วงนี้เครื่องจักรใหญ่และชุดเกียร์เคยถูกเปลี่ยนยกไปให้เรือหลวงรัตนโกสินทร์เครื่องไฟฟ้าไม่สมบูรณ์ดับบ่อยรับโหลดได้ไม่ดีอันนี้ก็ตรงกับคำพยากรณ์ที่อาจารย์ได้ถ่ายนะครับคลิปก่อนหน้านี้ นะครับตามเลขประจำเรือสี่สี่สองรวมกันแล้วได้เลขหนึ่งคำพยากรณ์นะครับเรือลำนี้นะคนที่อยู่บนเรือเนี่ยจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในสังคมและมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าในเรือระบบไฟฟ้าในเรือระบบวิทยุเครื่องเสียงในเรือนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์ตรงเป๊ะแม่นมากนะครับข้อที่แปด เรือเข้าอู่มีเอกชนมารับงานเชื่อมแล้วคนที่เคยอยู่เรือปัจจุบันย้ายที่ได้เห็นการตรวจสอบรับงานบอกว่ารอยเชื่อมไม่โอเคแถวใต้แนวน้ำนี้อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่กองทัพเรือพยายามปกปิดนะครับนะเออยังมีอีกหลายข้อนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอถึงสุดท้ายแล้วอาจารย์จะบอกในดวงชะตาให้ฟังว่าปัญหาทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับข้อที่เก้าเรือหลวงสุโขทัยและเรือรัตนโกสินทร์มีจุดอ่อนหลายจุดโลหะบางจากการซ่อมทำบางมากตลอดจนมีจุดอ่อนใกล้ๆโดมโซน่าข้อที่สิบนะครับมรสุมคราวนี้แรงมากมากจนเกินคาดไฟเบอร์กลาสของป้อมปืนเจ็ดสิบหกแตกน้ำเข้าเรือจากทางนั้นด้วยแต่อาจไม่มากเท่ากับด้านล่างข้อที่สิบเอ็ดเรือต้องมีการรั่วแน่นอนเพราะน้ำท่วมมาจากด้านล่างก่อนไฟฟ้าเริ่มช็อตทยอยพังทีละห้องข้อที่สิบสองนะครับเรือเจอคลื่นหนักต่อเนื่องรับโหลดมากเครื่องจักรไม่พร้อมจึง overheat เครื่องซ้ายดับสตาร์ทไม่ติดเหลือเครื่องขวาเครื่องยนต์เดียวเรือแทบวิ่งเป็นวงกลมนะครับเออนี่ไงปัญหาระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญเนี่ยนะเจอคลื่นนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าระบบมันไม่ทำงานเนี่ยนะมันก็แบบ <laughs> น้ำจะไปไหนใช่ไหมประกอบกับในช่วงจังหวะเวลานั้นเนี่ยประมาณช่วงบ่ายสามโมงลงไปแล้วสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ยที่คุณเห็นตามคลิปต่างๆเนี่ยคลื่นเริ่มซัดมาช่วงนั้นเป็นยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่ายามพิษคุดนะครับหมายถึงจะมีอันตรายนี่ไงเออมาเป็นไปตามคำพยากรณ์นะครับซึ่งแม่นมากข้อที่สิบสามนะครับระบบสื่อสารค่อยๆทยอยพังเหลือแต่ ไอคอม และ iPad ใช้นำเรือข้อที่สิบสี่ผู้การเรือพยายามแจ้งทรพหนึ่งแต่กลับมาบีบให้เอาเรือมาชุมพรให้ได้โดยอ้างว่าเหลือความหวังแต่เรือสุโขทัยเท่านั้นไม่งั้นงานงานล่มแน่แต่การตัดสินใจของนายบนฝั่ง ไม่สนใจสภาพความเป็นไปในทะเลเลยจริงๆแล้วเรือสุโขทัยต้องการแค่ให้เรือกาบบุรีให้พ่วงจูงช่วยเท่านั้นก็จะปลอดภัยแล้วแต่เรือกาบบุรีก็ไม่ออกเพราะไม่มีใครสั่งสุดท้ายพี่มารู้เรื่องเมื่อสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตคาดว่าผู้บังคับบัญชาระดับล่างไม่ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทัพเรือภาคหนึ่งข้อที่สิบห้า เรือถูกจ่ายภารกิจมาแบบจับไฉ่แม้กระทั่งให้มีการจัดคนบนเรือไปร่วมพิธีและงานจิตอาสาไปร่วมยิงสลุดด้วย บนฝั่งไม่จัดคนทำแทนเลยเท่าไหร่เลยข้อที่สิบหกถ้าทรพหนึ่งอนุญาตให้เรือกลับสัตหีบตามที่ผู้การตัดสินใจตั้งแต่แรกจะไม่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แต่กลับมีคำสั่งให้ไปจอดใกล้ๆรอที่บางสะพานซึ่งบางสะพานเป็นท่าเรืออ่าวเปิดไม่มีเรือลากจูงมันจอดไม่ได้เลยข้อที่สิบเจ็ดคำสั่งต่างๆที่สร้างความหายนะอาจจะไม่ได้มาจากผบ.ทัพเรือภาคหนึ่งอาจมาจากฝ่ายเสนาธิการแต่ก็ไม่แน่ข้อที่สิบแปดการช่วยเหลือจากเรือหลวงกาบบุรีมาถึงช้ามากเนื่องจากกว่าจะมีคำสั่งการเรือให้เรือกาบบุรีมาช่วยก็เข้าสู่สภาวะวิกฤตแล้วเรือกาบบุรีมาถึงได้ช้าเพราะคลื่นลมแรงจัดมากข้อที่สิบเก้าแพยางอัตโนมัติทำงานไม่ได้ครบเพราะระบบปลดด้วยเซ็นเซอร์ความดันมันเสียเกือบหมดข้อที่ยี่สิบเรือเอียงทำให้แพชูชีพบางจุดใช้งานไม่ได้เลยเรือยนต์ก็เอาลงไม่ได้โอ้โหปัญหาอะไรมันจะเยอะแยะสักขนาดนี้เพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนหมายเลขเรือได้แล้วข้อที่ยี่สิบเอ็ดน้ำเย็นมากโอ้โหอันนี้สุดๆเชื่อเลยนะครับข้อที่ยี่สิบสองทุกคนไม่ได้ทานข้าวทานน้ำเลยข้อที่ยี่สิบสามทหารหน่วยบกที่ถูกสั่งให้ขึ้นไปกับเรือเมื่อไม่มีชูชีพขวัญเสียตื่นน้ำและพาจ่าบนเรือตายไปหลายคนข้อที่ยี่สิบสี่บางคนใส่ชูชีพแต่ลืมรัดด้านล่างกระโดดลงไปชูชีพปลิ้นหลุดทันทีข้อที่ยี่สิบห้ากำลังคนบนเรือตลอดจนผู้การเรือโทรสั่งเสียลูกเมียจากนั้นก็พาต้นเรือออกจากเรือมาเป็นชุดสุดท้ายพยายามว่ายน้ำช่วยชีวิตจ่าอีกหลายคนแต่ต้นเรือรองผู้การถูกคลื่นซัดหายไปข้อที่ยี่สิบหกกำลังพลในเรือถูกบีบไม่ให้ข่าวใดๆทั้งสิ้นข้อที่ยี่สิบเจ็ดหน่วยสั่งจ่ายน้ำมันแบบจำกัดจึงรับน้ำมันไปน้อยกว่าระดับที่ต้องรับเมื่อเรือโคลงหนักน้ำมันดูดไม่ขึ้นเครื่องดับโอ้โหช่วยนำความยุติธรรมนี้ให้คนได้รับรู้ด้วยครับทหารทุกนายบนเรือรบจะได้พ้นมลทินส่งต่อได้ไม่ว่าเลยเพราะความจริงเริ่มปรากฏไม่ต้องห่วงครับฟ้ามีตาแล้วหมอฤทธิ์ผ่าดาวหาความจริงจัดให้แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องรอคำชี้แจงจากทางกองทัพเรือนะครับว่าจะมาชี้แจงอย่างไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือตามดวงชะตาเนี่ยนะ หมายเลขสี่สี่สองนะครับหรือเรือลำใดก็แล้วแต่ถ้ามีเลขสี่นำหน้าอาจารย์ขอให้พิจารณานะครับให้เปลี่ยนหมายเลขเรือนำหน้าจากสี่เป็นเลขเก้าครับจะดีที่สุดเพราะตามดวงชะตาเนี่ยนะสี่เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพอาลิ อาลิกุมรัก หมายถึงปัญหาอุปสรรคนานาประการ ที่เอ่ยมาข้างต้นหลายข้อและอาจจะมีปัญหาอีกเยอะแยะ มันวิ่งเข้าหาเรือครับคุณไปดูซิว่าจริงไหมเรือแต่ละลำเนี่ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโหราศาสตร์เนี่ยไม่โกหก อันนี้บอกตรงๆควรเปลี่ยนคุณเปลี่ยนไปเลยเอาเก้านำหน้า ไอ้เลขอะไรตามหลังเนี่ยไม่แล้วแต่นะครับขอให้เก้าเอาเก้านำหน้าไว้ก่อนจะดีเป็นมงคลในดวงชะตานะแล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเออก็อาจารย์ก็จะเห็นตามสื่อก็มีเรือบางลำ ขึ้นต้นด้วยเลขหกถูกไหมไอ้เลขหกเนี่ยนะตำแหน่งก็เป็นประไงในดวงชะตาก็จะมีเกณฑ์การดูแลเอาใส่ใจเอาเอาเอาใจใส่เรือเนี้ยในระดับหนึ่งเงินก็มีเข้ามาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังดีกว่าเพราะว่าอริไม่เข้ามาไงปัญหามันไม่เข้ามาหาเรือนะครับเออคืออาจารย์ก็ถามท่านนายพลของอาจารย์เนี่ยเอออยู่วงในราชการก็น่าจะรู้นู่นนี่นั่นใช่ไหมอาจารย์ก็ถามท่านนายพลก็บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการซ่อมบำรุงก็นี่ไงครับที่อาจารย์ได้พยากรณ์ไว้อะมีปัญหาในเรื่องของการเบิกงบประมาณถูกต้องไหมนู่นนี่นั่น นะครับเพราะอาลีก็ไปอยู่ในภพการเงินเนี่ยเออเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบนะครับให้ดีในเรื่องของการใช้งบประมาณที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยมันเยอะแยะ ระบบต่างๆการทำงานในเรือไฟฟ้าวิทยุ นะแล้วก็สภาพแวดล้อม นะครับคลื่นลมแรงจังหวะช่วงนั้นเนี่ยเลิกยาไม่ดีมันก็มีปัญหาอุปสรรค ส่งผลเป็นทอดๆทอดๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องนะให้กองทัพเรือเนี่ยนะครับออกมาชี้แจงแล้วก็คือใครทำถูกก็ว่าไปตามถูกใครผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สงสารลูกเรือนะลูกเรือหลวงสุโขทัยทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องได้รับความเป็นธรรมนะครับนะ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะครับตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะดวงชะตาดวงดาวในช่วงนี้ ดาวเสาร์เนี่ยจะเสีย นะครับตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สามสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำการกู้เรือเนี่ยนะครับ คือถ้าทำก่อน สามสี่ ได้ไหม ก่อน สาม ได้ไหม ถ้าไม่ทันเนี่ยแล้วไปทำหลังวันที่สามเนี่ยก็คือมันอาจจะอันตรายครับเพราะดาวเสาร์เสียติดพิษสุนัขเนี่ยมันเป็นภัยทางบกไง ภัยทางบกแล้วถามว่าเกี่ยวอะไรกับน้ำก็บกลงไปในน้ำอ่ะ มันอันตรายมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำกู้เรือกู้เรือหลังจากวันที่ สามสี่ ไปแล้วเนี่ย ควรทำพิธีบวงสรวงด้วยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะเออก็ขอให้ราบรื่นในการกู้เรือหลวงสุโขทัยประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับเพื่อทหาร พลทหารที่อยู่บนเรือรบสุโขทัยจะได้รับความเป็นธรรมนะครับสวัสดีครับ